สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ขายรถมือสองค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ เป็นสายไฮบริดนะคะ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2019-2020 มากับเลขไมล์แค่แสนต้นเท่านั้นเอง คันนี้ราคาตั้งขาย 859,000 บาทนะคะ สวยงามสีขาวมุกทั่วคันเลย ไฟหน้า โคมไฟสวยใสไม่มีคราบเหลืองแตกลายเลยค่ะ ผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลยนะสำหรับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยนะคะ อยากได้รายละเอียดสอบถามเข้ามา 086 344 0045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลย คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยโคมไฟสวยใส ไม่มีคราบเหลืองแตกลายเลยค่ะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะคะกระจังด้านหน้าได้เป็นสีเทานะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบคันนะคะแล้วก็โลโก้นะ สีฟ้านะคะบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดนั่นเองนะคะ ไฟใหม่มากๆพี่ๆนะคะโคมไฟสวยใสเลยค่ะนะคะสวยงาม คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ สีขาวมุกนะคะ คันนี้ขาวทั่วคันสม่ำเสมอมาก และบอกเลยว่าสีขาวหาค่อนข้างยากเลยนะคะ คันนี้ล้อแม็กมีมาให้นะคะล้อแม็กขอบ 16 ยางนะคะ ได้ยางปี 2025 เป็นยางดันลอปด้วยเนี่ยค่ะ ปี 24 นะคะ ยางดันลอปด้วยนะคะ โลโก้ด้านข้างนะคะไฮบริดนะ สวยงาม หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะ สวยครบรอบคันนะคะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานมั่นใจได้เลย ด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียม สวยใสสไตล์ luxury เลย ด้านในบอกเลยนะ ไฟฟ้าเกือบทั่วคันเลยพี่ๆขานะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ด้านหลังมีมาให้นะคะ สวยงาม คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานภายในนะ หัวเบาะหัวหมอนต่างๆนะคะ สวยครบคันเลยค่ะนะคะคันนี้ สีสวยมากนะคะพี่ๆ ไฟ ambient light มีมาให้เหมือนกันค่ะนะคะลายไม้ได้เป็นสีเทานะแอร์แบ็ก7ใบเลยนะคันนี้เดี๋ยวดูตัวน็อตก่อน นะน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไข เหลี่ยมคมสันตัวน็อตสวยเดิม สวยครบเป๊ะทุกจุดเลยเนี่ยค่ะใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหาร สวยงามขนาดนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย 086 344 0045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมานะคะ ด้านล่างลำโพงมีวางแก้วมีมาให้ไฟส่องสว่างมีมาครบ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานซีลยางร่องน้ำขอบประตูเดิมนะคะเม็ดอาร์ตเดิมนะสวยครบนะคะใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ๆเนี่ยสำหรับใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานสักคันนะคะคันนี้เหมาะมากๆตัวน็อตไม่มีแม้แต่คราบสนิมนะคะสวยครบเลยปี 2019 จด 2020 นะคะสวยงามมากใครชอบถูกใจหรืออยากดูสำเนาเล่มรถต่างๆสอบถามรายละเอียดคุยกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะเรามีสำเนาพร้อมให้พี่ๆชมทุกคันเลยในบริษัทนะคะด้านหลังแอร์แยกตอนหลังมาให้ตกแต่งด้วยลายไม้มาพร้อมที่ชาร์จแบตนะคะพรมแคมรี่มีมาครบเลยค่ะ สวยครบรอบด้านนะคะสวยงามขนาดนี้และที่สำคัญคันนี้หลังคาสรุปมีมาให้ด้วยนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะตัวน็อตสวยเดิมนะคะไม่มีรอยงัดแงะขันไขแผงประตูสวยงามครบคันนะคะด้านข้างมาพร้อมม่านแบบแมนนวลนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ล็อกเด็กมีมาให้ซีลยางร่องน้ำขอบประตูสวยครบนะคะแต่ม่านด้านหลัง ตรงนี้เป็นไฟฟ้านะคะด้านหลังตรงนี้เป็นไฟฟ้าให้ สีขาวสวยๆเลยค่ะด้านท้ายดีไซน์ไฟโฉบเฉี่ยวมาพร้อมโลโก้สีฟ้าแล้วก็โลโก้ของไฮบริดนะคะท่อนะคะหนึ่งข้างฝั่งซ้ายนั่นเองนะคะเซ็นเซอร์มีมาให้4จุดมาพร้อมกล้องถอยสวยครบเป๊ะเลยค่ะสำหรับคันนี้ ด้านในถาดท้ายเดิมได้มาจากโรงงานเลยค่ะสวยครบเลยนะคะเดี๋ยวดูอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน นี่นะคะ ได้มาครบคันเลยโอ้โหค่อนข้างหนักนิดนึงนะพี่ๆ สวยครบรอบด้านเลยค่ะกระเป๋าสัมภาระใส่ไปได้เลย 3-4 ใบนะคะสำหรับท่านไหนมี plan นะคะใช้เดินทางออกต่างจังหวัดคันนี้ก็คุ้มค่ะเพราะว่าเป็นตัวไฮบริดนะสายประหยัดแน่นอนนะคะรับรองเลยว่าได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งานการันตีโครงสร้างต่างๆให้พี่ๆหมดกังวลเกี่ยวกับการซื้อรถมือสองได้เลยนะคะถ้าอยากได้รถสวยสอบถามเซลล์แอนเข้ามาได้เลยหรือ ติดต่อสอบถามนะคะแอดบ้านเขียวได้เช่นกันนะคะด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกุญแจ Smart Entry ประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่นะที่อายุแบบค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะขึ้นลงลำบากคันนี้เหมาะมากๆนะคะเพราะว่าประตูได้กว้างนะ Memory Seat มีมาให้2จุดนะคะตรงนี้เป็นหูกระจกมองข้างนะคะตรงนี้ปรับระดับล็อกประตูล็อกกระจกค่ะตกแต่งด้วยหนังนะคะนิ่มๆเลยนะด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียมสวยงามครบคันนะไม่มีตำหนิไหนให้แจ้งเลยสำหรับคันนี้สวยงามมากๆตัวน็อตสวยเดิมนะคะปุ่ม Engine Start ด้านข้างมาพร้อมที่ ฝาถังน้ำมัน ฝาท้ายกันลื่นไถลไฟตัดหมอกนะคะ มีให้ครบเลยปุ่ม Engine Start นะคันนี้ Paddle Shift มีมาด้วยนะ Paddle Shift ตรงคอพวงมาลัยมีมาให้นะคะเซ็นเซอร์กะระยะ เซ็นเซอร์การออกนอกเลนกันชนด้านหน้าโหมดต่างๆ มีให้ได้กดได้ใช้ แล้วความเร็วมีมาครบเลยค่ะ รับสายวางสายสั่งการผ่านเสียงได้เลยนะพวงมาลัยสวยงามครบครันนะ จอด้านกลางนะคะ ได้เป็น UBL ด้วยนะคะบอกเลยลำโพงคันนี้กระหึ่มเลย Air Auto Duo แยกอิสระซ้ายขวา Wireless Charger มีมาให้เกียร์ออโต้โหมดมีให้ได้เลือกได้กดนะคะ Eco Mode Normal Mode Sport Mode EV Mode นะคะเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะเบาะหนังปรับได้นะคะทุกระดับเลย สวยงามครบครันขนาดนี้ใครชอบถูกใจสอบถามเซลล์แอนเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอน โคมไฟเนี่ยนะคะสวยใสไร้ที่ติเลยพี่ๆขานะคะชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย 0863440045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมานะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวย้ำกันอีกหนึ่งรอบ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ค่ะ ปี 2019.20 นะคะคันนี้ราคา 859,000 ผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลย มีบริการตรวจรถให้ด้วย 270 รายการ โดยบริษัทเยอรมัน ตรวจแบบ Glue Inspection เนี่ยสำหรับคันนี้นะหลังคาสรุปมีมาครบเลยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ